อันนี้เราก็มาดูเรื่อง จุดเข้ากัน วันนี้จะมาจุดเข้าแล้วจุด stop loss แล้ว จุด stop loss และจุดเข้าแล้วก็จุด take profit ที่เราจะต้องดูแล้ววันนี้ มาย้ำมาทบทวนกัน ว่า จะเข้ายังไงจะ stop loss ยังไงจะ stop loss ตรงไหน stop loss ที่ไกลเกินไปหรือเปล่าแต่เนี้ยจะพูดถึงเรื่องเงื่อนไขหรือเงื่อนไขนี่เรารู้กันหมดแล้ว1 RSI oversold แล้วก็ตัดขึ้น แล้วก็ กราฟเกิดรูปแบบของ pattern จุดเนี้ยเรายังเข้าไม่ได้เป็นรูปแบบของ W อย่างเงี้ย เราก็มองว่าเป็น pattern หรือเราจะเข้าเลยก็ได้ถ้าหุ้นตัวนั้นดี แต่ว่าจุดหนึ่งที่เราจะรอก็คือ การเกิด price action ชุดเนี้ย กราฟราคาเขาเกิด price action เราจะเข้าจุดนี้ ในเมื่อเราเห็นเลยว่าราคาเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยเกิด price action เนี่ย หนึ่งเลยเราเข้าในจุดนี้เลยที่เขาเกิดเลยวันนั้นเลยที่เขาเกิด price action stop loss เขาก็เราก็ คือแท่งเนี้ยปลายแท่งเนี้ยคือจุดตรงเนี้ย stop loss จุดที่ตัดขาดทุนตัดทิ้งไป ชุดแรกนะ ที่เราจะเข้า อย่างที่สองคือ วันถัดมาก็คือแท่งนี้ ชุดนี้แท่งนี้บางทีมันไม่ย่อ พอเปิดมาเสร็จปุ๊บเราเข้าซื้อเลยก็ได้ หรือเรารอราคา กลับตัวลงมาย่อลงมาแล้วค่อยเข้าซื้ออีกก็ได้ นี่คือชุดหนึ่งที่เราจะเข้า stop loss คือชุดนี้ ชุดนี้คือเราจะเอา stop loss ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามันไกลเกินไปมันจะเกี่ยวกับเรื่อง R risk reward เนี่ยเราต้องเอาแบบเนี่ยหนึ่งส่วน คือชุดเนี้ยหนึ่งส่วน ฉะนั้นเราต้องเอา2 ถึง 3 เท่าแสดงว่า TP เราต้องทนให้ถึงเนี่ย4 บาท คือ1 ต่อ 3 ซึ่งมัน ถ้าเราขาดล็อตเนี่ยเราขาด มากไป มันไม่คุ้ม ถ้าเราขาดทุนนะมันไม่คุ้มกัน ฉะนั้น ในเมื่อวาง stop loss จุดตัดขาดทุนก็คือชุดนี้ จุดนี้ คือ2แท่งเนี่ยเกิด PA เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจุด stop loss ไว้แถวนี้เลย ชุดแรกที่เราซื้อก็คือแท่งนี้ แล้วก็ชุดที่2คือรอย่อลงมา ถ้าราคา ไม่หลุด ปลายไส้ของชุดเนี้ยคือ ก็เราก็จะไม่ขายทันทีเราจะไม่ขาย และเราจะไปทนถือถึงไหน นี่คือจุดตัดขาดทุนเราแค่นี้ แต่ว่าจุดทำกำไรเราถึงตรงนี้ ซึ่งจะพูดถึง risk พูดกันตามตรงเลยว่า กลายเป็นที่ว่า 1 4 ต่อ 1 ขาดทุนเราขาดตรงนี้ใช่ไหม1 ส่วน 2 ส่วน 3 ส่วน เราได้ถึง 4 4 ต่อ 1 ขาดทุนเราขาดส่วนหนึ่ง แต่ได้กำไรเราได้ส่วนหนึ่ง นี่คือจุดนี้ เราต้องมองให้ออกจุดนี้ 1 RSI oversold เงื่อนไข 2 MACD เริ่มตัด จะเข้าตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ารอให้เกิดราคาเขาเกิด pattern ก่อนอย่างที่ 3 คือราคาเกิด pattern และพักพักพักและเห็นสัญญาณ PA ปุ๊บให้เราเข้าเลย จุดนี้ระวาง stop loss ซื้อไว้ ประมาณนี้ครับ